นี่ครับพี่น้องครับ ผลงานมื้อนี้ครับ ก็ได้ปิ้งหนึ่งครับผม หาอยู่หากินแบบมันๆ กันครับพี่น้องครับ แต้มแรกครับพี่น้องครับ ไอ้แต้มแรกปลาขาวครับพี่น้องครับ
มันเลยครับ อาจารย์กบมันเลยครับทั้งนั้น
โอ้ กินเข้าไปจำลิฟต์เลยครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้ย ไซส์ใหญ่ โอ้ย โอ้ย ปลากดไซส์สวยครับพี่น้องครับ อุ้ย ตึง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  ปลากดครับพี่น้องครับ ไซส์สวยครับผม โอ้ย ปลากระแยงตัวนี้ ว้า สุดยอด ปลากระแยงไซส์สวยครับพี่น้องครับ โอ้ย ดึงไปมั้งหนึ่งนี่ คันโกงคงนงเลยครับ นี่อ่ะ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ
นะครับพี่น้องครับ
นี่ครับ เรียบร้อยครับพี่น้องครับ โอ้ย ไซส์ใหญ่ ติดแล้วพี่น้องครับ อุ้ย หลุด หลุด โอ้ย โอ้ย จับทันครับพี่น้องครับ ปลาขาว ดีนะ มาฮอดฝั่งก่อน เฮ้ย เกือบหลุดครับ เกือบบ่ได้ หลุดแล้ว แต่ว่าดีนะ ที่คุบไว้ทัน ปลาขาวน้อยครับ เป็นไงครับ เป็นไง อึ๊บ ปลาอะไรครับ ปลาขาวครับ
ปลาหลดนะครับ ปลาหลด ปลาหลดนะครับ สวยๆ เลยครับ พี่น้องครับ
โอ้ สดใสคือโชคดีที่ว่าได้ปลาหลดวะ อ่อนซ่อนตัวปลาเด้พี่น้องเอ้ย ดึงแล้ว ดึงแล้วครับ เป็นไง เป็นไงวะเนี่ย
ครับ เป็นไร ได้แล้วครับ ครบเลยละ
โอ้ หลอกแหลกอ่ะ มาตั๋วกินเหยื่อจนว่าสิเบิดอ่ะ ดึงอีกแล้วครับ ดึงอีกแล้ว โอ้โห เป็นไงครับ ใส่ไล่ๆ กันเลยวะเนี่ย ดึงอีกแล้วครับ ดึงอีกแล้ว เฮ้ย คักโว้ย คักว่ามึงบาดนี่ ดึงแล้วครับพี่น้องครับ ดึงแล้ว ใส่สวยๆ ครับ โอ้ คำมาอะไรแห่งหมานเว้ย
ครับ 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 น้องชาวไทย
ดึงแล้วครับ ดึงแล้วครับ ดึงแล้วพี่น้องครับ หมานอีกแล้วครับ
บ่อยนะครับ
ครับผม ดึงแล้วครับพี่น้อง ดึงอีกแล้วครับ ดึงอีกแล้ว โอ้โห เป็นไงครับ ใส่ไล่ๆ กันเลยวะเนี่ย